โจทย์ข้อนี้ครับ lab นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นคำถามความจริงแล้ว solution เนี่ยจะเป็น dynamic programming นะครับ แต่มาดูก่อนครับว่าโจทย์นี้ให้อะไรนะครับ โจทย์นี้ครับเขาให้ condition ว่า จะมีตัวเลขนะครับมาเป็น probability นะครับ n ตัวนะครับ probability ก็คือมีค่าตั้งแต่0ถึง1นะครับ แต่ทีนี้เราจะให้เป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะครับสองตำแหน่งไม่เกินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ round up ได้ โดยที่จะ คำตอบเนี่ยจะอยู่แค่ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ one decimal point ทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้ามีตัวเลขทั้งหมด n ค่านะครับ โดยที่ว่าเราต้องการหาค่า maximum total sum แต่ว่าไม่ได้หาว่า sum ทุกอันนะครับ คือว่า sum โดยที่มี rule ว่าถ้า เราเลือกวันใดวันหนึ่งแล้วนะครับ เป็นค่าแรกนะครับ จะไม่สามารถเลือกค่า 2 ตัวถัดไปได้ ในโจทย์นี้เขาจะบอกว่าถ้า ซูซานเนี่ยครับ เขาทำ experiment ตอนวันจันทร์นะครับวันถัดไปที่ทำได้ก็คือวันพฤหัส คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างนะครับ ตามตัวอย่างข้อ sample input นี้นะครับ ก็แสดงว่า มี ตัวเลขประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่1 2 3 4 5นะครับ ถ้าซูซานเลือก วันที่1ครับ เลือกที่จะมาทำแลบวันที่1นะครับ วันถัดไปที่เลือกได้คือวันที่4นะครับ แล้วก็จะเลือกไม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่เลือกทำวันที่1เลือกมาทำวันที่3เลยนะครับ เลือกมาทำวันที่3เลย ก็เลือกอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูจาก จำนวน input นี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองบวกได้นะว่าค่ามากที่สุดก็คือ วันที่4กับวันที่1นะครับ นั่นคือ 1.2 1.2 ทีนี้ วิธีหลักการคิดข้อนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องเกี่ยวว่าเป็น choice ที่ depend กันนะครับ ระหว่างอันที่ 1 ก็ต้องมาดู choice วันที่3วันที่ 4 วันที่ 2 อีกนะครับ ว่าควรจะเลือกวันไหนดีเป็นวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วใช้ greedy algorithm จะไม่ work แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้ยัง work อยู่นะครับ แต่ว่าลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเรา greedy solution เนี่ยจะไม่ work ยังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่า greedy solution เราเลือกมาว่าตามตัวอย่างนี้นะครับ เอาเป็น1นะครับ แล้วก็ 0.5 แล้วก็ 0 0.7 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น greedy algorithm แล้วเลือกค่าที่มากที่สุดนะครับ ค่าที่มากที่สุด ก็จะได้แค่1ครับ เพราะไม่สามารถเลือกทำอันอื่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะตอบ1ครับ greedy solution แต่ถ้าเกิดว่า ไปดูจริงๆแล้วนะครับ ค่า maximum จริงๆ คือทำวันแรกแล้ววันสุดท้ายนะครับ คือ 1.2 เพราะฉะนั้นเนี่ย greedy solution ก็จะไม่ถูกนะครับ อันนี้จะผิด ส่วนวิธีการคิด dynamic programming ครับ ก็คือว่า ตามหลักการนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ total sum นะครับ ก็คือลองคิดดูว่า total sum ของวันสุดท้ายเนี่ยคืออะไรนะ total sum วันที่ n นะ เนื่องจากว่ามันเป็นแค่ one dimension นะครับ แล้ว choice ก็ make choice ก็ design based on previous solution นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ใช้ one dimension เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรเนี่ยมีแค่ตัวเดียวพอนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าไอ้ total sum วันสุดท้ายเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คือถ้าวันสุดท้ายเนี่ย เราถูกเลือกตัวเลขนั้นมาด้วยในการบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่บวกได้มากที่สุดก็คือต้องย้อนกลับไป 2 3 วันหลังจากนั้นนะครับ ก็เป็น ts n ลบ3นะครับ ถ้าวันสุดท้ายนะครับไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกนะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องดูค่าของตัวถัดไปแค่นั้นเองครับ เป็น n ลบ1อันนี้ก็จะเป็น สมการเป็นฟังก์ชัน equation ของ dynamic programming เริ่มต้นนะครับ โดยที่ base case ts 1ก็เท่ากับ p 1นะครับ แล้วก็ ts 2ก็เท่ากับ max ของ p 1 p 2แต่อันนี้ต้องระวังครับว่า ถ้าเกิดเป็นค่า ts 3อย่างเงี้ยครับ เวลาที่เรา go forward เนี่ยครับ มันต้อง make sure ว่าเรา skip 2 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า skip อย่างเงี้ยสำคัญนะครับค่า skip อย่างเงี้ยสำคัญ ทีนี้ เวลาที่เรา iterate ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าหลังจาก Dynamic Programming ได้มาเป็น equation อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ต้อง ทำเป็น iterative function ก็คือ ถ้าเกิดใช้ matrix อย่างเงี้ยครับ ก็ T S I นะครับ เท่ากับ max ของ Pi บวกด้วย ts I ลบ3หรือ ts I ลบ1นะครับ ts I ลบ1นะครับ ทีก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับที่ตอบที่ถูกต้องนะครับ เรามาลอง work out ตัวนี้กันนะครับ ข้อตัวอย่างที่ยาวนะครับ ก็ 0.0 0.2 0.12 0.4 นะครับ ทีนี้ 3 ค่าแรกก็คือค่าที่เราใช้ เป็น initialization นะครับ ตัวถัดไป 0.4 นะครับ เราก็ดูค่าระหว่าง max ระหว่างนั้นนะ notice ว่าค่า ts 0 ถ้า ts 1 ก็คืออันนี้ถูกไหมครับ ts 2 ก็คือตัวนี้ ts 3 ไม่ใช่ตัวนี้แล้วครับ จะเท่ากับตัว maximum ก็คือเท่ากับ 0.2 นะครับ เพราะฉะนั้นค่านี้ค่าที่ maximum ของตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็ยัง ts4 ก็เท่ากับ max ของ 0.4 บวกด้วย ts 1 นะครับ เพราะว่า 4 ลบ 3 ตามสูตรนะครับ หรือค่า maximum ที่ผ่านมาก็คือ 0.2 นะครับ ซึ่งเท่ากับ 0.4 นะครับ ก็คือค่านี้นะครับ ก็ iterate ไปเรื่อยๆนะครับ ค่าที่ 5 ก็จะเป็น 0.01 ใช่ไหมครับ ซึ่งจะได้ ค่าที่มากที่สุดก็คือบวกกลับมาก็คือ 0.2 ก็เป็น 0.21 ซึ่งน้อยกว่า 0.4 อยู่ดีนะครับ TS5 เท่ากับ max ซึ่งค่าก็ยังเท่ากับ 0.4 อยู่ดี ก็ทำหนีไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งค่าสุดท้ายนะครับเราก็จะได้คำตอบออกมา ก็จะเป็น Dynamic Programming Solution